สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม MR.B อีกเช่นเคยนะครับกับวันอาทิตย์สุดแสนจะร้อนอบอ้าวนี่เหงื่อผมไหลตลอดเวลาเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับบ้านผมเนี่ยร้อนมากๆเอาเป็นว่าก็สวัสดี FC นะครับชาว ฟรีฟาย ทุกคนวันนี้ด้วยนะฮะอีกรอบหนึ่งแล้วกันพอมีน้องๆนะครับคอมเมนต์มาทวงคลิป ฟรีฟาย พี่เหลือเกินนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่า เพื่อวันนี้นะครับมันว่างจริงๆก็เลยมาเล่นให้น้องๆได้ดูแล้วกันนะครับไม่ได้ผิดสัญญาอะไรหรอกแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ไม่ว่างจริงๆแต่รู้สึกว่าจะมีด่านใหม่เข้ามานะครับเป็นด่านใหม่ก็คือโหมดผ่าพิภพไททันนั่นเองซึ่งเป็นด่านใหม่ที่ ฟรีฟาย เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับใครเล่นแล้วบ้างเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าด่านนี้เป็นยังไงแต่ผมยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้แหละให้ทุกคนได้ดู เอ๊จะเป็นยังไงนะด่านนี้
โหมดผ่าพิภพไททัน เป็นไงเพิ่ม ตามกู
อ๋อถ้าเกิดเรายิงได้เดี๋ยวเราจะสามารถเปลี่ยนหน้าได้ไหมคุณผู้ชมผมเข้าใจอะไรผิดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ ด่านนี้เนี่ยถ้าทีมไหนเนี่ยยิงได้60แต้มก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
กูบอกเดียวกัน
แน่นอนอยู่แล้วไปเราลุยเพื่อน เห็นแล้วตัวนึง คุณ
อืม
โอ้ยมันมี skill เหมือนเราเลย ไม่ธรรมดาโอ้ยไม่ธรรมดา
First blood.
โอ้ยยิงโคตรคมเลยใครวะเนี่ย ไปไหนหมดเอ่ย เฮ้ยทีมเขาไปไหนหมดวะอ๋ออยู่นี่ตัวนึง เสร็จหนึ่ง โอ้โห เอาอะไรมายิงวะเนี่ยทำไมคมจังเลยเฮ้ย เมื่อกี้ผมซื้ออะไรบ้างซื้อ ลูกซองแล้วก็เอาไอวอลอันนึงแล้วกัน ไป เสร็จหนึ่ง โอ้โห ขนาดตั้งไอวอลยังไม่ทัน จะเก่งอะไรปานนั้นเนี่ย ไป ไอตัวเมื่อกี้แหละมันยิงผมเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ทีมเขาได้12แล้ว เฮ้ย แม่นจุงเบย ว่าเราปืนอะไรมายิงผมเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วไอตัวนี้มันยิงผมเมื่อกี้เนี่ย
Pentakill.
นี่ไง <laughs> มันซุ่มมันซุ่มคุณผู้ชม เฮ้ยแอบแล้วน้อง ไปไหนแล้วล่ะ มันหายไปเลยหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย ทีมเรามี3คนเองอะ โอ้หน้าเราเปลี่ยนเป็นไททันดูคุณผู้ชม โคตรน่ากลัวเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันซุ่มมันซุ่มมันซุ่ม จะซุ่มทำไมเนี่ย มันไม่สนุกเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย มีแต่คนซุ่มอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เหมือนดูแล้วเหมือนผมลุยอยู่คนเดียวเลย หัวแตกอ่ะเห็นไหม เฮ้ยเกมนี้มีแต่คนซุ่มอ่ะ โอ้โหไม่ได้เล่นนานก็ยิงคมเหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือน ดูเหมือนว่าผมจะเล่นคนเดียวอ่ะคุณผู้ชม ดูดิ เฮ้ย หมดกันชีวิต ซุ่มอีกแล้วซุ่มซุ่ม ซุ่มอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห ซุ่มได้ซุ่มไป ได้ อ้อมหลังมันทุกคน แตก เฮ้ยนี่เพื่อนผมไปไหนหมดเนี่ย ทำไมผมหาไม่เจอเลย เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย ทำไมเขาไม่ออกมายิงกันน่ะเขาซุ่มทำไมครับ ไม่เข้าใจนะเนี่ยไม่เข้าใจเลย ไอ้พวกนี้มันซุ่มคุณผู้ชม สายซุ่มเหรอเราเนี่ย <laughs> ไอ้บ้า เฮ้ยหน้าผมเปลี่ยนแล้วอ๋อผมรู้อ้าว เฮ้ย มีแต่เรามันคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้ว ขอแก้มืออีกสักเกมนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่รู้สึกว่ามีแต่ผมเล่นคนเดียวอะยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามาจะซุ่ม มาออกมาดวลกันหน่อยดิ เอ้ายังไม่ได้เลือกปืนเลยกดผิด <laughs> โอ้ sorry ไปเราเพื่อน เราหวังว่าพวกนายจะช่วยเราได้บ้างนะเกมนี้ ถ้าชนะก็ดีไปถ้าไม่ชนะก็ ไปซ้อมใหม่แล้วกัน <laughs> แต่ว่ามันอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ อ๋อถ้าเกิดว่าเรายิงได้ ยิงศพได้เนี่ยเราจะสามารถ เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเปลี่ยนไททันไปเป็นหน้าใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมผมเข้าใจผิดไหมเนี่ย เอา ยืนนิ่งทำไมล่ะอีหนู แหมโอ้ยไม่ถนัดปืนนี้เลย อ้าวยิงทีมเดียวกัน <laughs> ยิงทีมเดียวกันเฉย เฮ้ยเพื่อนเราได้อยู่เพื่อนเราได้อยู่เพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆ ทีมซุ่มยิงโอ้โห ก่อซ่า แม่เพื่อนมันอยู่ฝั่งซ้ายเพื่อนเทียบเลย ขอลูกซองแล้วก็ไอวอลแล้วกัน ไป หน้าผมเปลี่ยนเป็นหน้าเดิมแล้ว สายซุ่มไม่ซุ่มให้เสียเวลายิงหัวแตก
Double kill. Double kill.
เอามายิงทีมเดียวกันทำไมไอ้บ้าเอ้ยเอา ขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ยงงไปหมดแล้วไม่รู้ใครเป็นใคร <laughs>
Double kill.
เวียนหัวไปหมดแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเรานำอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยรู้สึกว่าทีมเขาเนี่ย จะมีน้อยนะครับหรือว่าเขาออกเกมไปหมดแล้ว เฮ้ยเพื่อนเรายิงตายหมดเลย นี่ไงตัวหนึ่ง จัดไป <laughs> เฮ้ยเพื่อนให้เรายิงกันบ้างดิ เพื่อนแย่งยิงหมดเลย อ๋อมีอยู่ทุกคนคุณ จัดไป ยิงอะไรแล้ว วู้ จัดไป โอ้ยทุกคนหน้าผมเปลี่ยนอ้าว ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> โดนยิงตายซะแล้ว เอ้า เฮ้ย ชนะ โอ้โหหน้าไททันดูสิครับ โคตรเท่อะ ก็เรียกได้ว่าด่านนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับมันอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่ข้าแล้วจะใครเล่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคงจะถูกใจใครหลายคนนะครับโดยเฉพาะ FC FreeFire ในช่องของผมนะครับก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับ FreeFire ในเกมหน้านะครับจะเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตามกันแต่ว่าไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบาย